ដរ30នេះតតខៃនេះកូវិតលឺ2เนาะ2នេះអវេដាហេឡូជាលឺស្ទើរល្មងគូលអាវ៉ាតកលឺเนาะម៉ុងគូលអាវ៉ាតកលឺអានងីនឹងកូវិតអាកីកលលួយកឡាប្លេเนาะអូវេដាលកាន់សູ້เนาะកាន់សູ້ដអវេដាអខបលឺអវេកេដាប៉លលឺស្ទើរលម៉ងគូលអាវ៉ាតកបា นามองกเลวาตะกปะดอบาเวดาอ่าซขาตาบะนาเลตรุโขาตาบะตะกปะนี่อนาอากรดูพลาเดชเชบะนาอ่าต่นี่เนเดกก็ทอรเจะวิาสุลเนาเซร์ชอเวเอร์ชเตนี้ก็ได้มูเล่เนาะมูเลาจะหน่อยเด็กก็เลยมูหลามนาอ่าลูลาได้ตรวจตากงอมูร์คานเาก็มูหลานมูหลานอ่านอกินนก็ไม่ได้กากิลอเดนนุยกะทนเล นอคิกลอดีนวิก้ทนเลปติดไพในบาเวด้าสอขาตาบะนอดี๋นอนนบูบาเวดา่าตามือลิมือขาสิทผะนาะอาไว้ในอ่ามูเลาเลตรลุกหรือดูอภือักลาพืนวิบล่อนี่โชิคีเนก็ไม่ได้เลยซีเปอรนาซีเปอรเนอ้ไดอาการตกะโลโคกัลับเละนาะกระโลโคกันลับเลดอเวด้ปัสติดไพ่ในเด้อ atte ke akachak khlo ni barata the aga sa kalalo no aga sa kalalo me ga pha ni dhu te khlo ta ba la ba ta weda no do aku aka ni no pagathi ba o le a weda muno do muno los hol data ni lo akom yo ni atai lo ba yu le akalom ma ba phu si no a wei ni ke weda si pu no ko lu do ta phu no le ta ru ko ni lo 30 30 i introduire ne covada mele kikis ye chunda kikis ne duke helloia leu ayurveda kikis than no ah leu ayurveda golada trupatdu ne amesa na qua bucloga ne teletrude loga trup no ne tele colawada bucloga colowaja nyawo wap no ayurveda kikis are nogi letru ko ne uda ga ta loku kula นอตะกะลอคือกะล่ะดอปาติทไพนี่อะเฮลอเจลอส่วยเลยคิก no, ิสเนาะเลยเอช่าอะเครซะเนาะดอเฮลออะอูอะวะดาเลคิกิสถานอะโกเนาะตะเลคิกิสอะคอมมูนิต no, uh, no, ี้เดวดาเลเมตาลอทูลอยุเนาะอ่าตะลอมุลอมะบานี isa, ่หลอเนาะอะดาตาร์กีปาติทไพนี่เมปัวบาอะเวกอล่าอะตับานี่หลอเนาะจริเตอร์ดอซะชิลุนี่ À, go, a co witha su cobra miletta e no ta e ni ano no no doan oveda ta ca loss the gala ble no ta ca loss the gala ble o ler aveda a mongolia ler turco de ba no mongolia ler turco de ba do aveda a hello the loss we aveda ler kitan no kitan da no ko ni อาซูเวสิตฟ่านเนี่ยโอ้สุดยอดอากาจากโล่แต่วัดาบาษานาเกะใครดูอาเวดาลมมุลมมาทั่วที่แต่วันด้านนี่เนาะเอาเวนี่ไม่เวดาตรูอากาลือดูตะพือนโกเวดามีเลตตาเออเนาะเซอร์ชิลุยดอเซอร์ชิเยนี่ตาเกใครเนี่ยโกเวดาเลยจริงจริงพอเนาะจริงพอเนี่ยโอเวดาแกร์ตะกันรอเซอร์กันหลับเละโอเวดาเลยอยู่นานอัตตาเป๋เนาะดอตันนอนเนยเด้อ อเวด้าโกเวด้าเลยกระฉิเนาะอ่าไม่รู้แล้วก็บิอ่อนว่าโกเวด้าเลยกระฉิเนาะอุลตรุก็บอกว่าเลยจริงพอแต่เวด้าเนาะเออตาลไข่เก็บว่ากระฉิผู้หลอดไอ้เนาะเออเดมิเจเคยได้กูกั่นกว่าเนาะเฮเวด้าดีนี่อ่าเรากะเราจะไปตัวล่ะเนาะดอปั๊ติตะไผนี่เดอเวด้าเอ่อเลอโอ้เลอตะรู้ศิลปะนี่เดอเวด้าบาเวด้าตะรู้เนาะอะวิตาซูบาเวด้าซอคา เนาะบิวลอนี่เดตันนอหนอฮะลีดะเกยเฮาเกี่ยวไว้ด่าปัวคริโพลินนี่ลอเตว่ะด่าเนาะเอาเว่ยนี่จิงพอเนาะซาชีเยซาชีคือนี่เมาหนานเตว่ะเมาหนานนี่อู้เวด่าอากาศตะกันลอดดอนุยกะโทลเนาะเอ่ออู้เวด่าลอกวางสีอัตตาเปอเนาะกวางสีอัตตาเปอดอปัวซีตะไพนี่เดเอ่ออ่าเมปัวเลออาเฮลเปกเตจาละฮัลอยู่เตว่ะด่า อุปยุพมาเนาะไม่กว่าเลยอ่เห็นท่อพูท่อลีมอเนาะเลอตูโกปาซีดไพนี่เนาะวีบล่นี้เตวดานอกจากนี้หมู่บ้านของชาวเหมาหนานไม่มีหมู่บ้านไหนที่มีประชากรเกินหนึ่งร้อยคนเลยเนาะอัสเวสิีดไพเนี่ยอาดูซัวปูนี้เตวดาอาสวัตเพื่อบัานเพื่อละสุเวอูปเวดานี้เนาะซาวตเพื่อปูนี้ปวาอุตะอานี้อากาตะกีย็บาเนาะเขามี อ่าตารอจะต่อต่อละสุเหอุสุระษานิเมปาลุอะกะตราเนาะอเวนี่หม่าวหนานะเวดาดอซอชินุนี่ตาทะคายนี่อเวดากะลือดูดคายโกดามีเลซาลาเนาะโอเวดากะตะกะลอลุยกะโทบเลเนาะโอเวตะรูก้อในเรซซิ่งไฮกันสู้เนาะอ่าอะทาเปเนาะดอเตเวดาปัวสิไผ่นี่เนาะอ่าเกเวดาปัวเลอ่ะเฮ อ่าอคทีอคีเนี ne, Iran, ่ยเฮเวดาเลยอิหร่านอกอตกะป๊ะเนาะดอครบเลยเฮเลอิหร่านเนี no? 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 No ่ยลอตติเหรอนอกกว่าตีนภายเนี่ยบาเวดาก่อนล่ะอัตตาปะเนาะอ่าก่อนล่ะอัตตาปานี่หรอดอซะชิขัวนี่ปวดตีนภายเนี่ยกอดะมีเลยปรางเป็นมีบ่าคอนี่เนาะดีเซเดอร์ปรากฏยนต์1โซนเนี่ยปรากฏได้แล้วปะหล่องเนาะอ่าเวนี่อันดอกินดอดาเลตรุคนโอว่าดากุ๊กกะลาตะกะทูเบล หนอคุยก <chat> no, no, anyway. no, ันละกับโทเบลดอเลปเลลูกเจิร <chat> ์นนี่เตอดาปัซติไฟนี่มีปัวเฮลลอตเจลลอตด้วยหรือพูหนอพียูพูเตวดาหนอเลตรูเฮาเนี่ยกอไว้ดาเลยไปพูตรูกออสุเวติพาจานี่หนอเอาไว้นี่มีดากลุดุตะพูสิกอหนอละอุดาละตรูกอฟาชิขอหนอดอสเตอร์ชิควีนนี่ทาจิกเอาไว้ดิลอตตีล่ะ ทคจิกิสถานลอติลาเวนเนาะ bies. ปว่นนู้นอีดวลเลตุรุกกปวารีสีพันโอได้กันลุยกันหลับเลเนาะลุยกันหลับตะกัตโฮเนาะมีปวารีอะไรให้เราเจอเาซละอไว้ได้เลยทาจิกเนาะเลตรุกอุซิกเนาะโซชิคุดอลุยชีนน่ตาตุยกลอามิเล,เลาอาซังเนา อาสังเนี่ยอูเวดานอ,อริเซกะลาเซกะทูเบเลเนาะอ,อูเวดาเลยอยู่นานอัตออออาเบเนาะเลยอูเวดาอ่าตือหงเนาะตือหงกว่าสิทธิภัยเนี่ยมีกว่าแล้วอับบาสอกขาอัตาบะเนาะดอดนานสิกวเวดาอ่าโมลูปาลาตามุลิตามุคะสิทธิภัยเนี่ยอเนาะลุยชี ดอลุยชีตพื้นีดารคไเนโอบาดามีลอปูมีเนออาการโอบาดาเซอร์กลาเซรกระทุกขี้ยะเนอเลอตรูอ,อาโกเนอเลตรูอโกดอปวาสซีดพ่ายนี่เดี๋วม่ปล่อเอลยฮลโลจลโรวยนอบาตาคือที่เนอเลอันนี้ลุยกยะเลออปุกิลีนออ่าอาโกตเนปวาสตพ่ายเนไม่ปว่อยเลอับบาอาเวดาซซคา Ataba no do no ko ni, bumi tedu ini no usiko do akeca klo te weda no usiko do akeca klo ni lo no ba chan nak ki do de ke pwa kli lu te ga se kala ble ki lo no lo ba yo le klo lo chi ba fu no lu chi ni iwenki, wen ki no ko lo a su we a tu ni o da ga se kala de ye lo no ah uh, chi ga nya ออุเวดาในมองโกเลียอัตตาเปเนาะเลตรูมองโกเลียอัตตามีมองโกเลียกอบอ่ะเนาะอุเวดาตะล้อนี่เลตาอ่าคลีอลเนาะอุเวดาเลตาคลีอลนี่อ๋อปฏิธิภานีเทวดาลืออออัตตาสมุเลอ่าตาคืออัตตามิละเนาะวิบลอนี่แต่ตะขเวญญะสติตะพะนี่หลอเนาะดอลุยชิเฟอร์นี่ตาดุนี่กอลามิเลนูนะเนาะอุนูนูเมกนูนูเนาะ นู look, my son, my son. ้อวดากขี son, son. Look, my son, my son. Oon, Come, ้กะลาเปลี่ยนลระขี้กะลาขู่หรอเนาะอวดอเลยอยู่นานอัตาเป๋เนาะโอเลยก็เจอคู่กับลูกลาเลยอยู่นานอ่าอาจจะเจอคู่กับลูกลานี่ดออาเวดาอุสกอเวดาเลยอ่าที่กลุนี่เนี่ยโกเวด้าเลยหนูเจียงเนาะเลยปาเงยงโกเวด้าเลยคู่หลอกลูเนาะป่าติดพันเนี่ยอเวด้าเลยคู่หล่อนี่เลตรูอ่าคู่หลอดตะกบะเนาะเออป่าด้ยเนี่ยว่าบาเวดาตอกา ataba no dona sicoveda ta mili mukhati titphan no avaini nu no atakutaka ni aka bugloga chi wa ke yong yo kho no bachana ke do tologa tithi kho ba a luiciser a do luici luine ai ne kovada le jing no jing ne odaga khikala khik to bre no no pwan sit pha do odala ko a serple no le tru aku pu no aveda qua Titi pha ni dewa da alor je lo swei la sa de poa Vietnam Titi pha er na qua ta ku ta ka de buku ke hello Vietnam xe khê no er me qua la alor je lo swei la sa de Vietnam dewa da no we blon ni de poa Titi pha ni ke tu dewa kwang tung at ta ka to do taru mandarin at ta ke to ni lo no oeda ga ki ka lak ki to ble no luichi luichi do luichi ye ini តាទៅវិញកော်ឡော်អកលុទៅមិលជីណូណៅអូវេដាកាខីកាខីកធូទេវតាណៅប៉ាសិទ្ធិផាននេះអូដាលឿវិជីជីកពួកទៅព្រះពុះណៅលឺតរុអតាពើកូវេដាលឺអាជីងហងណៅលឺ12បណ្ណាអឺ12បណ្ណានេះអូដែរយូស្គណៅអឺបៃឆាណាគេដកော်ឡော်មិលជីណូបាយជាងអាជីកាតឌុយអពរមឹងណជីកបុកលកជីមូសុណៅ apok khwane deep for the pok khachikan le wat taw da wa tamyu noh book logadi to dai chi le nyaw kho ta luu noh ba chang na ko da le chino noh me kwa le aa aa ba weda tamul mi kha noh do ba weda sok kha ta ba ni la noh do luu chi khue ni tu tu an noh ta luu ni o da ta kan la nuu ko thu ble noh o da le yu nan noh อ่าเลตรูอโกเนาะดอเทวดาอุกเลกโกคือสิกอดอกะลือดูกอม่ได้เลยจริงพ่อลิซูดอวาสิกโกเนาะกว่าสิ่งทีไพ่นี้บาเวดาอ่าโซคาอาตาบานี่ล้อเนาะอ่าอัตาคือตัลล่อัตาเซตัลล่ตะกระลือบ้าตะกระลือคือคือล่าล่าเนาะประเดี๋ยวเราตู้หรือเล่าอาการตะกระลานุยกรโทบเลเนาะลุยชิคึดอ่ลุยชินุยตาตะดุยเนี่ยดูประกอบเลย อัตาอุทโุลล์นี่ยดูบาก่อนหราตาบาหลอลอตีหลอเนาะเพื่อดูคู่พลอกวาพูตะกระตาเพลิดตาตะดูอีนี่ยอเวดาโกเวด้าปูนานเนาะอเวดากาตะกัราคือทบเบลเนาะอเวด่าเลยตรุอากอบูเนาะเฮลโลเจลอสเวด้าเลยมองโกเลียเนาะอ่าวิบลอนิเดอร์เลยคิวาน่แต่ว่าปวัปฏิเสธไปเนี่อาตาบุตาบาลุบลอดดูแต่มอเวดาก่อนหลาตาบาบาบานชาแนลเดอร์เลยคิวานิดาสุเวอ่าเฮบากิเวด้า อ่าก็ลาอัตตาบะเนาะโดนอันนี่เดบาชิโก้ไมได้อ่าโซคาอัตตาบะเนาะโซคาเลยซีเบตตะกะป่าเนาะโซคาเลยซีเบตตะกะป่านี่ยหรอเอาไว้นี่ยโปรนานเนาะดอลุยชิโคนี่ตาจะดูเนี่รัสเซียเนาะรัสเซียดู้นลุเตี้บเนาะขอบเลลาสูเอออ่ะที่อากบุตตาลลดาเดตรูเดอเอาไวเนียเอตี่เอเนาะรัสเซียเดอกเฮ่อเลตรูโก ดิตซ so ่ได้อยู่แล้วโอเลยอ่าอยูโกติทอกันแล้เอาไว้ได้ไปยอก้อนนี่ชิางไลเนาะยีกชั่วโมงส้เนาะอาสวีซิพาสนาเกดินีเนาะรัสเซียเลตรุก้อนนี่เทวได้ลาวเกทอวด้ตรุกประทศพุกอพโนวากะตะกะละอ่าเยกทูเบะเนาะอาสวีิพันโอดลลกระเจอกระชุกอ้ดลลอันอันไตอากะเจอเนาะอ่าเลสินเจอุยกูตะกะปะเนาะเอาไว้ดูอ่าปนนาเปรสีละเนาะ ดอเทเวดาปวัสซีดไผ่นี้เนาะเกเวดากะลือโพชิดต่กะลือเหรอเนาะอคูตาดอเนี่เดอบาเวดาปวคริปผูอัตตาบะเนาะเลอออสตอกแตกะป่านี่ยหรอเนาะดอลุยชิคุยเนี่แต่ดุยกเมีเลยูเกอร์เนาะยูเกอร์เนี่ยโอเวดาอานอรีตะกะลาสเตกะโทเบลเนาะโอเวเลตรัวดตาเปอลเนี่การสู้เนาะการสู้ดอปวัสซีดไผ่นี่เดอไม่ปวัลเลา อเฮลลอทุกคนนี ante, ่เหลอมองโกเลียล่ะเตวดานอวิบลอนี่เตเฮลลอเฮลลอเฮลลอบลัดอุกติทอกเลตรูอากอปูเนาะอ่าอุกติทอเตวดาเลตรูอากอปูนี่ลอปาสติดิไฟนี่เนาะอ่าบาเบด้าอ่าซอคาอตาบาเนาะเลดิเซเดอร์ซิเบกตะกะปานี่ลอเนาะเยจีนี่อ่าอุสเบกน่ะตาลไขดึเดดตนมวยบลดึดิยาบาลอเนาะ ก็บาเมลอุเบกิสถานล่ะเนาะนั่งกับอาปมมืออ่อเอาเวอพรอบเอาโคสูรูลอติล่ะเนาะบากอลาตาบาล่ะตกว่าเขาอวนปริยาบาล่ะปฏตินไพเนี่ยเอาเวดาเลยซินเจียอุยกูเนาะอัตตาเปตะกะปาเนาะอาโคตตาดอนเนี่ยเอาเวอาดาตาร์กีเนาะไม่พอเลอาบาเวดาอิสลามเนาความุสลิมพวนี่ล่ะเนาเวนีเยเช डॉ ये चीते न नो पवासी पैले कोला अकलुदु लमोंपा नो ओयदा पवा नो घी खुओ कु थू ख्वी गिया ला नो जिकान तु म अ मोंपा ने तेदा मी पवा ले अ उदोता री लो मुलो बुबुती ती लसा दो अ वे पवा सी बेते दप नो अ उ री लोता बुबुती ती दो पवा ती बेते दप អកូរតតាដនីណោមេបួសទីតផលអာបកកទេទីមាលើអာក្លេកកលកតាណោលើតាស៊ីតាកតូដល់លើតាប៊ូតាបាអូដាអកលឺកលឺលាសូវេទីតផអកលានីឡោណោទេវដាឌីនេះដល់យេឈីគីនេះតតទូកលអកលឺឌូលើអូរូសិនណោអូរូសិននេះអូដាកហកធូតកយ៉ាបលិឡោណោអូដាលើតរូមងគូលៀតកបាណោអមេបួលើអូវដា อ่าตอูกรสุกเลยบ้าก็มีอนี่เดอคอมลูเลอรเกวด้าปว่ดตะลอเลอเ,เอาเวลือาววูาผัก็ผัวกวูจต่ดอเอาเวสสกเล้อสู่เกรด w โหลอ นอดิดอปว่ามองโกเลียติตะพ่านนี่ล่ะนอลือชะบกก็ผู้เด้อแว้ลือนี่รือๆๆหลานนออูนี่เดเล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 นี่ล่ะนอล่ะสิบล่ะดาเวถ้วยล่ะจานนี่บ่เนาะอะคู่ดอปว่าติตะพ่านนี่มีปว่าเลยลืออัสสะสมุเลอะคือต้ามิล่านอวิบลอนนี่เดอเวดาลือเวดาตาฮู้ตะกันลือปโกดาเรเดียนเนาะอะอะอเวดาลืออัสสะสมุดินนี่นี่ล่ะเอออะเวนี่โอโรชินอเยจิกิ โดยเยชิสเนี่ถ้าจะดูเนี่ยโวเวด้เลยตรุรงเนาะต่ไม่ตรงบปล่าตุรงเนาะปรากฏตัวนาะก็เลยตรุรงพอดูนี่ยโวเวด้าอันนอริเคลนนุยกระทูลุยเกียบเละหรอเจือด้วยมาเนาะพาเจ้าเนี่ยโวเวด้าเลยอยู่นานเนาะเลยอาเวด้ากะเจอตูหลงอาเวด้าอากัจฉุเนาะกระเจอตูหลงอากัจฉุนี่หรอ นาะมีปวาสีเฉพาเลยเอาวด้อ่าบาตามือหรือมือขาดอตโนนนีเดอะฮกิบาเกเวด้อครีอัตบุตบาอุสิกกนในนาะดอยเยชิลุนี่ตันตุนี่กอลออักลอดูเลยตาตาว่าเวด้มาได้เอโคเดียนเดพล่ะบาราก็มีปรเอตาสุวิตาเลเนาะอุดออาาโพตเพลนาตาตานี่ยอเวด้าปวอันนิเนลุยกระท ពួកកយាឡเนาะអូវេតដែលស៊ីងជាអត្តពเนาะស៊ីងជាអត្តពវិប្លននេះតេវតាអនុគោនេះលម៉ុងគូលៀនេះដលយូរ៉ុបដលអ៊ីសៀនេះបើតាតានេះអូវេដាអកក្វេតឈីញាតេវតាអនមិបាក្វាកដាគេលហកគូដលព្រឿឌឺអសុវេអនុគោនដវ៉ាអ៊ូទឹកជាជីកបเนาะបាឆាណាគេលទ្រូកោខ្នេឌឺអូវេដាទេអកាលុយកទូហុកកយាឡเนาะដប៉ាទីតផៃនេះเนาะអូវេដា อ่ามีพวเลออาบาครีอัตบุตบาเลออสซอดอกตะกะปะอ่ะเขมีอปะพเลออุบุดรัสเซียตะกะปะมั้งเนาะอ่ามีเมลเลอเวด้าตะดุูเนย์บาเวด้ากอนละอัตบาซิโกตะเวด้าเนาะอ่าเยชิลุยโดยเยชิเยนี่ตะดุูเนย์เจันเนาะอุเวด้าพวานอริลุยกทูคือกิยาเปล่เนาะเฮจันตะดุดูเนย์เดออุเวด้าเลยทีกลุนีก็เวด้าเลยอามูอัททีกลุนี นามีปวาเลยเอาวด้ค <t ale> <an> ือออตามมลาดดตะเวนี่เนาเนาคือออตามิลาดดตะกเวนญนี่ยเนาะดอลเพ่นี่ตะกงโทคุยกัยาลุยชิคุยนี่ต่เวดาปว์สิทธไพ่เนี่บุกลอตุลอชีอตะเวอุติิเพอากาศเสื่อ้นอางเนาอุติิแพอากาศเสือกยางอเพน่คันนี่ปกติตีมาเลยอ่าพื้นข้อเห็นหนึ่งรอจูเพน่คันนี่ นอปะยาวที non, or, ่ซีบุ hmm. ๊กกะๆก็เต็มไปได้บะชะนากิคะไคคอเนี่ยอะสุเวเฮกิอาท่อกระดาษจิเกียเกียลีนี่ล่ะนออเวหือจึนเนาะวิบลอนี่นออะกะเตเตดูนี่ก็ไว้ได้อะมีเลโรปาโอเวดากะคิดโทคุยกันผู้ซี้ดเยกันล่ะเนาะเมกลุตุละฉิกระเตเลตรูกอนี่ล่ะนอกวาตะกออวกนออะตะกุทากะบูกอลอกาลาตะกระลุดูเลยอยู่กอแล้วก็เจียกล้าตะกะปาคอเนาะ เอออาคูร th ์ตาดอปัสสีไพนี่เดออุสิโกตนนอุเวดาเลอ่าอินเดียอากอสิกเนาะเลสเตนเขาเวดาเลออารุณาจาร์เนาะเลอเอาเวกอลาสุกเนาะอาคูรตาดอปัสสีไพนี่เนาะไม่หวาเลอาลืออัสาสมุนเลคืออตามิลาเนาะวิบลนี่เดออาเวดาหาคือออตัเลปกาปุนี่เนาะเนาะอาเวยไม่เวดาอ่ากัลดูเยชิคือ ยาศิหพุฑพุลาโอบดาเลตะรุกกอนี่ลอเนาะอ่าวิตาสุรเยอ่าเวทนัยย์ทอดเจพุอัมมณีลุยชิบเลยนะโอเคอ่าเวเนดะดุติญะตะบุรุกกอติละพะเนาะบากาดคลึดุลอเอาลือตะรุกกอติละพะนี่ลอเนาะอย่าชมดะลึเนาะกอนี่ดุกุอูดุกุติตนหนอดิเนาะบายชานะกิโดนนี่เดะเอาเวดะปะพลาทออ่าบาตามันอมมาคากะอุดาตะเถลออันนอกอนี่ดุกะเบาอุดิลอตติลออัจฉัยอดีตติพะโอดิเนาะ โอเคต่ก่อนยัยีุสิ่ยังชุดบุรุษก็สิพัฒน์เหรอดำหรือเหรอ